สวัสดีครับกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Xtra Cabal ทุกคนนะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเรียนรูนนะครับผม เรียกว่าเป็นรูนเล็กแล้วกันนะครับผม รูนเล็กคือตัวนี้นะครับ กดตัว U เห็นไหมครับ จะมีรูนขึ้นมาอันนี้เรียกว่ารูนเล็กนะครับผม รูนเล็กก็จะมีสองแบบก็คือรูนธรรมดาแบบนี้นะครับผม รูนธรรมดาก็เป็นรูนแบบนี้ครับ รูน เอช พี รูน เอ็ม พี นะครับ รูน Max Crit รูน Int นะครับ รูน Magic Skill Amp Magic Attack นะครับผม ส่วนรูน War ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีคำว่า War นะครับ War อยู่ด้านหลังนะครับผม ก็รูนธรรมดาจะเป็นแบบนี้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวลองไปซื้อรูน War มาสักอันหนึ่งนะครับผม รูนนะครับ รูนธรรมดาสามารถหาซื้อจากตลาดได้เลยนะฮะ ตลาดมีคนตั้งขายทุกวันนะครับผม มีทุกแบบนะครับสำหรับรูนเล็กนะครับผม ส่วนรูน War นะครับผมต้องมาซื้อที่ เอ็น พี ซี เมืองทรายนะครับ เอ็น พี ซี เมืองทรายมาที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ The Commander Assassin นะครับ แล้วก็ไปที่ซื้อไอเทมวัตถุดิบนะครับผม จะมีรูนขึ้นมานะครับผม เดี๋ยวผมจะเรียนรูน รูนอะไรก็ได้นะครับผม ราคาก็ตามนี้เลยนะครับ รูน War ก็มีรูนเด้งเลือดนะครับ รูน Defense Sword Amp Magic Amp Crit Rate Critical Rate War นะครับผม แล้วก็ Critical Damage นะ แล้วก็ Max Crit Rate นะครับผม เดี๋ยวผมจะเรียนอันนี้แล้วกันนะครับผมก็ รูน Defense นะครับผม หนึ่งพัน แคชนะครับ ซื้อมาเลยนะครับผม ซื้อมาแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะเรียนรูนธรรมดาสักหนึ่งอัน แล้วก็รูน War สักหนึ่งอันนะครับ เป็น อ่า เป็นแนวทางให้นะครับผม ก็หลังจากนั้นเดี๋ยวเพื่อนๆสามารถที่จะ อ่า ไปเรียนเองได้เลยนะครับ เรียนรูนอย่างอื่นก็เรียนเหมือนกันนะครับผม รูน War จะมีอีกห้าอันก็เรียนเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วรูนธรรมดานะครับ อาจจะมีกี่อันก็แล้วแต่ก็เรียนเหมือนกันนะครับผม แต่เพียงแต่ว่าใช้วัตถุดิบในการเรียนน่ะไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง แต่วัตถุดิบก็หาได้ภายในเกมนะครับ มีขายที่ตลาดเมืองกรีนอยู่แล้วนะครับผม คราวนี้มาเรียนรูนธรรมดาก่อนนะ รูนธรรมดานี่รูนอินนะครับผม ก็พอดีของผมน่าจะมีรูน อ่า รูนอะไรที่ขัดนี่ฮะ ก็รูนอินนะครับผม รูนอิน รูน รูนเด็ก รูนแอดดาเมจ อินมีแล้ว เด็กไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมลบ เอ่อ เอ็ม พี กับ เอช พี ออกก่อนนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะเรียน รูน เด็กนะครับผม เห็นไหมครับ รูนเด็กนี่คือ ราคาที่ใช้เรียนนะครับ จะใช้ เอ พี นะครับ เอ พี ห้าสิบ นะครับผม เอ พี ถามว่าหาได้จากไหนกด N เลยครับ แล้วก็ซื้อตัวนี้นะครับ เอ พี นะครับผม คือตัวนี้นะครับผม คือตอนนี้ของผมเต็ม เจ็ดร้อย อยู่ใช้แค่ ห้าสิบ นะครับ คลิกขวา แล้วก็เรียนได้เลยเห็นไหมครับ ก็จะมี อ่า รูนเด็กขึ้นมาแล้วนะครับผม รูนเด็กนะครับผม เสร็จแล้ว บอกว่าสามารถอัพเลเวลได้นะครับ เวลาอัพบอกว่าใช้อัปเกรดคอไฮ ห้าเม็ดนะครับ ก็ หมายอัปเกรดคอไฮก็ไปที่เมืองไอซ์นะครับผม โอ้โห วันนี้คนเยอะจริงๆ เซิร์ฟแทบแตกนะครับผม นี่ครับจะมีตัวฝากขายนะครับ ก็มาที่อัปเกรด มาที่คอ แล้วก็เลือก อัปเกรดคอไฮนะครับ แล้วก็เลือก นี่ครับ มีคนขายอยู่นะครับ ใช้เท่าไหร่ครับ ใช้ห้านะครับผม ก็ซื้อมาเลยนะครับ ห้าอันนะครับผม ห้าเม็ดนะครับ ซื้อมาห้าเม็ดเสร็จก็ นี่ครับ กดตัว U เห็นไหมครับ อัพขึ้นไปได้เลยนะครับ เลเวลสองนะครับ อัพขึ้นไป เลเวลสามใช้อะไรก็ใช้สิบ สิบ เลเวลสามก็ใช้อีกสิบนะครับ ก็ ซื้อมาอีกสิบนะครับผม เรียนไปเรื่อยๆนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตันที่เท่าไหร่นะครับผมก็ น่าจะประมาณสิบหรือสิบห้านี่แหละนะครับผม นะครับ ก็กดตัว U นะฮะ แล้วก็เรียนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม เรียนจนตันนะครับผม เสร็จแล้วนะครับผมก็มาเรียน รูน รูนวอลนะครับผม รูนธรรมดานะครับ เวลาเรียนจะใช้วัตถุดิบต่างๆนะครับผมจะอาจจะเป็นพวกหินนะครับผม หินต่างๆนะครับ ก็คือมี มีในตลาดอยู่แล้วนะครับผม สามารถหาซื้อได้นะครับผม ส่วนรูนวอลนะครับ รูนวอลเวลาเรียนนะครับผม เวลาเรียนรูนวอลจะต้องใช้ หินวอลนะครับผม อันนี้ผมกดเรียนก่อนนะครับผม ต้องใช้หินวอลด้วยนะครับผม ต้องใช้ เอ พี หนึ่งร้อย มีอยู่แล้วหินวอลสองเม็ดนะครับผม เดี๋ยวไปซื้อหิน หินวอลก่อนนะครับผม หินวอสามารถแลกได้ตรงนี้นะครับผมแลกได้ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ เอ็น พี ซี สร้างของแลกของโปรโมชั่นนะครับ กดเข้าไปแล้วก็กดไปที่ Tony War Medal อันแรกเลยนะครับผมแล้วก็จะมีเหรียญวออยู่ตรงนี้เห็นไหมครับผม อขออภัยนะครับจะมี หินวอนะครับผมก็กดมาเลยนะครับผม หินวอใช้สองเม็ดนะครับผม rune defense วอนะก็กดเรียนได้เลยนะครับ เห็นไหมครับพอกดเรียนเสร็จแล้วก็จะมี rune defense ขึ้นมานะก็ rune war จะใช้เหรียญวอเรียนทั้งหมดนะครับผม rune ขออภัยนะครับเรียน rune war จะใช้หินวอในการเรียนทั้งหมดนะครับผมอันนี้ก็ใช้อีกสองเหรียญนะครับก็ ใช้อีกสองก้อนนะครับผมก็กดมานะครับ เห็นไหมครับพอมีถึงปุ๊บนะครับก็กด นี่ก่อนนะครับพอดีกดไม่มานะครับผม เดี๋ยวสักครู่นะครับไม่แน่ใจว่าค้างหรือเปล่านะครับ มาแล้วนะครับเมื่อกี้น่าจะค้างนะครับผม เสร็จแล้วนะครับผมก็ กดอัปเกรดนะครับผมอัพไปเลยนะครับผม ใช้สองเม็ดนะครับผม อัพไปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวอัพโชว์สักนิดนึงนะครับผม ใช้อีกสองก็อัพไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเอาอีก เอาอีกสองนะครับผม อัพไปเรื่อยๆเป็นเลเวลสี่ เห็นไหมครับ เห็น เอ พี ไหมครับ เอ พี ตอนนี้แดงๆแล้วนะครับ เอ พี ไม่พอนะครับผมวิธีการก็ง่ายๆกด N นะครับผมแล้วก็กด เอ พี ซื้อมาเลยนะครับผม กี่ขวดก็ได้นะครับ ขวดละบาทนะครับผมขวดละ M นะครับ แล้วกดคลิกขวาคลิกขวานะครับจะสังเกตว่าเห็นไหมครับจะขึ้นมาสองร้อยสามสิบแล้วนะครับผมคราวนี้ก็อัพได้แล้วนะครับผม นี่ก็ซื้อกี่ขวดก็ได้นะครับกดเรื่อยๆกดจนเต็มเจ็ดร้อยนะครับผม ครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของการเรียนรูนนะครับผมอันนี้ รูน Essence นะครับก็หมายถึงรูนเล็กนะรูนเล็กคือรูนพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมก็จะมีอยู่ สิบห้า ช่องนะครับรูนทั้งหมดนะครับผมก็จะมีรูนธรรมดาด้วยรูนวอลด้วยนะครับผม รูนวอลต้องเรียนให้ครบนะครับแต่รูนธรรมดาเลือกเรียนนะครับผมจะเรียนได้ไม่ครบนะครับเพราะฉะนั้นรูนธรรมดานะครับต้อง ไปเลือกดูว่าจะเรียนรูนอะไรบ้างนะครับ เสร็จแล้วตอนนี้นะครับผมก็คือรูนเล็ก เสร็จไปแล้วนะครับคราวนี้ผมจะมาแนะนำรูนใหญ่นะครับผม รูนใหญ่จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ รูนใหญ่เนี่ยถามว่าเพิ่มอะไรนะครับผมก็มีอยู่สามอย่างนะคือเพิ่มดูดเลือดนะครับผมแล้วก็เพิ่ม attack นะหรือว่า magic attack นะครับผมก็คือ attack หรือ magic attack ก็ได้นะครับผมเพิ่มทั้งสองอย่างนะครับผม เสร็จแล้วก็ลบ defense นะลบ defense คือหมายถึงว่าลบ defense ฝ่ายตรงข้ามนะอาจจะเป็นคนหรือ monster ก็ได้นะครับผม โอกาสติดใช่ไหมครับก็จะมีถ้าเป็น เวลเก้านะครับผมโอกาสติดก็ประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนเวลสิบโอกาสติดก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะโอกาสติดถ้าเวลสิบโอกาสติดสูงขึ้นนะครับผมแล้วก็ ความแรงหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นค่าเพิ่มขึ้นนะครับผม แล้วก็ ถ้าเกิดเรียนถ้าผู้เล่นใหม่นะครับผมแนะนำว่า ถ้าจะเรียนก็เรียนแค่เวลเก้าก็พอแล้วจริงๆเวลเก้ากับเวลสิบเนี่ยไม่ต่างกันเท่าไหร่นะแต่เวลสิบแค่มันสุดแค่นั้นเองนะครับผม ก็คือบางคนที่ต้องการสุดอะไรก็สุดนะครับก็ ต้องสิบนะครับแต่ถ้าผู้เล่นใหม่เก้าก็พอนะครับผม ส่วนรุ่นเก้านะครับก็รับซื้อได้ในตลาดได้เลยนะครับผมก็มีขายอยู่นะครับผม หรือว่าเติมเงินนะครับผมหน้า โปรโมชั่นนะครับผม เติมเงินหน้าโปรโมชั่นนะครับนี่ครับก็จะมีรูนอยู่นะครับผมใช้ใช้ อาร์ พี สี่แต้มนะครับผมก็แลกได้สามรูนเลยนะครับผม ส่วนสิ่งที่จะใช้เรียนรูนใหญ่นะครับผม รูนใหญ่มีอยู่สามรูนนะครับสามรูน เวลาเรียนจะต้องใช้ นะครับ เอ็น พี ซี ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับใช้ตัวนี้นะครับผม Angel Crystal Golden นะครับผม ใช้ถ้าเป็นรูนเก้านะครับรูนเก้าจะใช้ กล่อง Angel Crystal Golden นะฮะใช้กล่อง Golden ตัวนี้เรียกง่ายๆนะก็กล่อง Golden กล่อง Golden ตัวนี้ใช้ รูนละเก้ากล่องนะครับผมรูนละเก้ากล่องนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าสามรูนก็คูณเข้าไปนะเก้า สาม ยี่สิบเจ็ดก็ใช้ยี่สิบเจ็ดกล่องนะครับผมแล้วก็ ถามว่า กล่อง Golden ตัวนี้ใช้อะไรแลกใช้เหรียญวอลตัวนี้นะครับเหรียญวอลใช้เหรียญวอลสี่กองหรือว่าเหรียญวอลสองร้อยเหรียญเห็นไหมครับ โทนี่วอลเมเดลนะครับสองร้อย สองร้อยเหรียญนะก็เรียกง่ายๆก็คือใช้สองร้อยเหรียญสี่กองนะครับมาแลกได้ หนึ่งกล่องนะครับผม ก็ ถ้าสมมุติว่ามีรูนแล้วนะครับผมแล้วก็มีกล่องนี้แล้วนะครับรูนหนึ่งชิ้นต่อกล่องนี้เก้ากล่องนะครับผมแล้วก็สามารถเรียนได้เลยนะครับหลังจากเรียนเสร็จแล้วก็จะไปอยู่ที่หน้านี้นะครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม รูนตัวนี้จริงๆจำเป็นต้องมีนะครับผมก็ใช้แค่เวลเก้าก็พอนะครับผมต้องมีทุกตัวเลยเห็นไหมครับ มีดูดเลือดนะครับมีเพิ่ม all attack นะครับผมแล้วก็มีลบ defense นะครับ ลงวอลก็ได้ใช้นะครับเปอร์เซ็นต์ติดก็ค่อนข้างเยอะนะครับสิบกว่าประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมยิ่งถ้าเป็น อาชีพที่รัวๆอย่างเช่นเบรดหรือ ธนูนะครับผม อันนี้จะติดรัวๆเลยนะครับ ก็ลงวอลก็ได้ลงดันก็ดีนะครับผม ครับ อันนี้ก็เป็นการ เรียนในเรื่องของตัว รูนนะครับผม ครับ ก็ในส่วนของการเรียนรูนก็จะมีประมาณนี้ อือหือ วันนี้คนเยอะจริงๆนะครับ ไปเซิร์ฟไหนก็เต็มหมดเลยนะครับ นี่นะครับ คนไม่รู้ว่ามาจากไหนนะครับ คนหรือมด โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าใคร ที่ ชอบนะครับผมก็ อย่าลืมกดไลค์นะครับผม แล้วก็ กด กระดิ่งนะครับผม เพื่อที่จะไม่ได้พลาด คลิปต่อไปนะครับผม แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ